เอวา ทายาทหมื่นล้าน โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ มีแฟนคลับหลงรักและติดตามกันจำนวนมาก อย่างเอวาปวรวรรณ วีระภุชงค์ หรือเอวาตลกหกฉาก ทายาทเศรษฐีธุรกิจชื่อดังของไทย โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอ ทั้งการเป็นนักแสดง พิธีกร และการทำช่อง YouTube นอกจากนี้แฟนคลับก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากโซเชียล ทั้งใน Instagram และเพจ Facebook สาวเอวานับว่านอกจากสวยรวยเก่ง เรื่องทัศนคติและความคิดของเธอก็ดีเลิศ โพสต์ข้อคิดอะไรต่างๆ ก็ดึงสติชาวเน็ตหลายคนได้เป็นอย่างดี อย่างล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพลงตัวเองใน Instagram พร้อมบอกว่ามีคนบอกว่าชีวิตคือดอกไม้รอการเบ่งบาน แต่ถ้าเกิดเราดันเป็นต้นไม้ไร้ดอก การรอคอยให้ชีวิตผลิบานอาจรอกันจนเฉาตายก็ได้ มีความสุขกับทุกการเติบโตในทุกวันดีกว่า ยินดีกับสิ่งที่ได้ทำ ยอมรับกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ และรอเวลาให้ลำต้นแข็งแรง พอถึงวันนั้น เราอาจไม่ได้สนใจในเรื่องสำเร็จอีกต่อไป เป็นกำลังใจให้กับทุกต้นที่รอการเติบโตนะคะ รวมไปถึงตัวเองด้วย เครดิต บันทึกนี้ขึ้นได้